ัสดีคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวต่อของเล่นรถให้ลูกๆกันนะนี่เดี๋ยวเราจะประกอบรถรางอันนี้ให้ลูกชายนะคะไม่รู้จะสําเร็จห,หรือเปล่ามันนี่แกะถุงออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยโอเคไหมครับโอเคไหมครับคุณลูกไม่ต้มอน multimulti เด็กๆยิ no, <laughs> like ้มเฮ้ยเีกอลูกนไปไหนก็สีเขียวหนูไม่ต้องยิ้มขนาดนั้นก็ได้ลูกมันไม่ดูไม่เป็นธรรมชาติคือน่าตอนนี้เด็กๆกำลังทำอะไรอยู่คะลูกบอกแม่หน่อยเด็กๆทำอะไรส้มน้อยตรงนี้โอ๋อมันจะเหมือนในรูปไหมเนี่ยทำไมมันไม่ใกล้เขียวแล้วอีกเขียวอีกอันหนึ่งไป็นไหนนู่นนู่นอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังลูกเข่งหยิบอันนั้นให้พี่พีพี่หวานหนูโหลดข้างหลังเข่งหยิบให้พี่หวาน โยนถามวางดีๆลูกโินทำไมล่ะไม่มันต้องเอานีลอดก,ก่อนหูรอ,ลอเล่นรางรถอยู่เหรอลกูกเห็นครับใช่ใช่หรอใครกำลังต่อให้อยู่ลูกเกิดเหตุอะไรขึ้นไม่มียังมีรูปให้ดูเหรนี่มันจะออกมาเป็นหน้าตแบบนี้นะคะเด็กม,มันต้องํ<ข>ามั้าป้ัจิตสิ มันจะประสบความสาเร็จไหมลูกเข่งบอกแม่สิใช่มันไม่มันไม่น่าแก่งนะแม่มันไม่แน่เลยนะ มัเสร็จก่อนสิลูกเสามาอันนี้เสามาจากไหนเนี่ย่า่มันจะมีฐานข้างล่างด้วยหนูชอบไหมลูกชอบจุ๊บพี่บีทีหนึ่งพี่บีต่อให้มาจุ๊บาจุ๊บเปาจุ๊บพี่เปาด้วยมาจุ๊บเาก่อนจุ๊บพี่เปาด้วยพี่เวาต่อให้ อ้าวพี่หวาวต่อให้นะไม่จุ๊บหรอโอ้ทำไมทำอะไร้นมไมอมันเป็นตัวเอาไว้ล็อกลางรถไฟนู่นครบยังเนี่ยเสาครบเลยอะปายเรียบร้อยเสร็จแล้วเดียวเดียวเสร็จยังนี่บายบายคุณผู้ชมหน่อยเสร็จแล้ว ขอบคุณครับพี่ก่อนไม่จุ๊บเปล่าเหรอจุ๊บให้รางวัลก่อนจุ๊บพี่หวานพี่พีก่อนโอ้โหเนี่ยเนี่พี่หวานก่อนจุ๊บพี่หวานเรื่อโอเคโอเคบายบายก่อนบายบาย